ยังมีแม่ แม่ไม่มีวันทิ้งเจ้าไปไหนเด็ดขาด ไม่เป็นไรนะลูก ถ้าตรงนี้ไม่ให้เราอยู่ เราก็ไปอยู่กันสองคนก็ได้
สมพรถามอะไรแม่สักอย่างได้ไหม
ได้สิลูก
พ่อสรศักดิ์ ใช่พ่อสมพรหรือเปล่าแม่
สมพร เจ้าไม่ต้องคิดอะไร ให้รู้เพียงว่าสรจักร เขาคือพ่อของเจ้า ไม่ว่าเขาจะเป็นยังไง เขาก็คือพ่อของเจ้านะสมพร
ถ้าแม่ยืนยันสมพรจะเชื่อแม่ สมพรจะคิดตลอดเวลาว่าพ่อสรศักดิ์เป็นพ่อสมพร ทั้งที่เขาไม่ได้เคยรักสมพรเลย ถ้าอยู่ด้วยกันต่อไปแม่ต้องอดตายแน่สักวันหนึ่ง ฉันขอลาแม่ ออกไปหางานทำได้ไหมแม่
สมพร สิ่งที่แม่กลัวที่สุดคือการจากลา สมพรสัญญากับแม่ได้ไหมลูก ว่าการไปของสมพรครั้งนี้ สมพรจะต้องกลับมาหาแม่ สัญญานะลูก
ถ้าการไปครั้งนี้ ฉันไม่ได้ดีฉันจะไม่กลับมาหาแม่ แต่ถ้าฉันได้กลับมาหาแม่ ฉันจะกลับมาบวชให้แม่นะแม่
นี่คือน้ำตาของผู้เป็นลูก เมื่อมีโอกาสจะมาบวชให้กับแม่
บุญรักษา คุณพระคุ้มครอง ลูกแม่เป็นคนดี กลับมานะลูกนะ แล้วแม่จะรอนะ
รอฉันนะแม่นะฉันจะไม่ให้แม่ผิดหวังเลย ก้มกราบลาน้ำตาไหล ร้องไห้ครวญหาง ตันตื่นกลืนน้ำตา ก่อนจะลาแสนอาลัย ห่วงแม่ ท่านแก่มากเหนื่อยนักหนักแค่ไหน สร้างให้เกิดกำเนิดเป็นกายซ้ำยังให้ คำแนะนำอดทนไว้นะแม่ อีกนิดเดียวเท่านั้นอีกนิดเดียว
โชคดีนะลูกนะ
ลูกผิด ลูกพลาดพลั้งแม่ก็ยังไม่เหยียบย่ำสุดบรรยายในนิยามของข้าน้ำนมพระชนนี เจ็บแท้ แม่เป็นหญิงสามีทิ้ง เจ็บเหลือที่พอใจร้าย มันอายดี ไม่ปลาณีไม่กลัวเวรกรรม หัวอก ลูกผู้หญิงสามีทิ้งก็ยิ่ง ตกต่ำแม่ลำบากแม่ตรากตรำแม่ชอกช้ำแม่ รับเวร อดอด อยากอยาก